กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟ MC-SekSin นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคมนะครับต้อนรับวันแม่เลยนะครับผมซึ่งเติมสามร้อยบาทได้เป็นกุญแจอันนี้นะครับผมกุญแจ King Arthur นะครับสามารถลุ้นกล่องประจำเดือนได้นะครับส่วนส่วนเติมห้าร้อยบาทเราจะได้รับเป็นกุญแจ Legend ห้าดอกนะครับก็ซื้อซื้อซื้อประมาณห้าร้อย point นะครับผมส่วนเติม หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นครั้งแรกของ รอบแห่งปีเลยนะครับที่เรามีธนูมาอยู่ในโปร หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ status ตามนี้เลยนะครับแรงสุดๆเลยนะครับผมใครอยากได้ก็จับจองนะครับเติมครบ หนึ่งพันห้าร้อย เราจะได้รับสัตว์เลี้ยงเป็นจิ้งจอกนะครับตัวตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้เลยนะครับจิ้งจอกนะครับอ่า คือไม่มีขายนะครับตัวนี้ไม่มีขายนะครับผม โอเคครับผมโปรโมชั่นเติมครบ สองพัน บาทนะจะได้เป็นปีก Angel Wing นะครับผมสามารถใส่ได้นะครับเอาไปใส่ได้นะครับใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะเคลื่อนไหวได้นะครับผมเป็นปีกแรกที่เคลื่อนไหวได้นะครับผม อ่าต่อไปนะครับต่อไปเติมครบ สามพัน บาทจะได้รับเป็นกระทานะครับกระทาพิเศษนะครับผมซึ่ง ตีก็แรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี skill สอง skill นะครับซึ่งสามารถคลิกขวาได้นะครับอ่าคลิกขวาได้นะครับแล้วก็กด shift แล้วคลิกขวานะครับผมจะเป็นการไล่เวทนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนเติมครบ ห้าพัน นะครับจะได้เป็นเกาะนะครับเกาะสุดยอดเกาะเลยนะครับผมใส่สวมใส่สบายนะครับผมแล้วก็ได้กุญแจเพิ่มอีกห้าดอกด้วยนะครับผมพิเศษสุดๆนะครับสำหรับคนที่เป็นอันดับหนึ่งของประจำเดือนนะครับผมก็จะได้รับเสื้อจริงๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมเราจะสุ่มสีไปให้นะครับแล้วก็พวงกุญแจหนึ่งดอกด้วยนะครับก็ แล้วก็จะได้รับเทพทูกันด้วยนะครับผมก็สุดยอดมากนะครับใครอยากได้ก็รีบจับจองนะครับผมยังเติมทันนะครับจัดไปเลยนะฮะของโหดของดีเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม